ฮัลโหลฮัลโหล ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็คือ Grakk นะครับผมก็ได้ทำการเล่น roam ครั้งแรกนะครับ ลงอัดคลิปนะครับผม ปกติไม่ค่อยเล่น roam นะครับ เพราะว่าเล่นไม่ค่อย จะได้เรื่องได้ราวสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยอยากมาเล่นตัวเกรียนๆหน่อยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ ID รองนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนด่า <laughs> ID รองไม่ค่อยเป็นไรมาก <laughs> เริ่มมาก็ ยืนกับ mage นะฮะ โอเค อุ้ย จังหวะนี้หนึ่งโดน แต่ยอนเราดูเหมือนว่าจะ โดน เทลฟิกอัดเมื่อกี้ อ๋อไงกระทิงจังหวะนี้ฟิกไปแล้ว ทูเลนตามไหม ตาม โอเค นิดเดียว โอ้รอดอีก โอเค สวย ไอ้พ่อปู่ก็ไม่น่ารอด โอเค นี้เราต้องมาช่วย ยอนนะฮะ ดึงโดนจังหวะนี้ อันติมาแล้ว จังหวะนี้ เตรียมดูด แม่ไม่รอดหรอก เฮ้ย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวนี้ เอายิง จอย ซอยไม้หยุด โอเค ก็เป็น สองคิวนะครับที่ โลมได้ <laughs> ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะลาดหรอกเพื่อน โอเค เราขึ้นไป Dark Slayer Lane นะฮะ จังหวะนี้ยังไง ดึงมาลาดตึง สวย โอเค ยังไงจะเอา Dark ไหม แต่เราไม่มีคนนะ ต้องเรียก เดี๋ยวเราได้ Dark มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่ายอนเลนล่างจะโดนอัดสลิเลยนะครับ นี่เราต้องลงไปช่วยนะฮะ เอาจังหวะนี้เดินเก็บค่าผ่านทางหน่อย โอเคสวย เอา
สวัสดีครับ
เดินอะไรกันเนี่ย ไม่ต้องดูดอ่ะ น่าจะไม่รอด โอเค ยังตัวหนึ่ง โอ้ความไม่สนใจเลยนะเพื่อน โอเค ไงจังหวะนี้ ดึงมา เมื่อกี้ดึงออกจากคีล่านะครับ แต่ว่ามีอันติเข้าหาคีล่าได้ เรามีล้างอะเราค่อยใช้นะ โอเค เดี๋ยวเรารอโซนตรงนี้เลย เผื่อเทลเดินผ่านมา ได้ดึง
แนวป้องกันศัตรู
โอเค ดึงโดนแต่ว่าไม่มีคนซ้ำนะฮะ คนตามไม้มี มานี่ย้อน
ป้อมเลนกลางของเรา
เดี๋ยวต้องถอย
Your team has destroyed a tower.
ย้อนเราไม่กลับนะครับ ตอนนี้โลงฝั่งนู้นหายนะ โอเคหลบแบบดิจิตอลมาแล้ว ให้ดึงโดน ดูสอง สยองขวัญสวย ไงล่ะย้อนฟิกออก สวย ล้างแล้ว โอเค ความล่างเราก็น่าจะได้ ไม่มีปัญหา อันนี้เรา solo rank ID รองนะครับ ตอนนี้ต้น season อยู่ Diamond นะฮะ โอเค ดึง สวย เราละตึงอ่ะ <laughs> เเลนบนยังไง ดึงมา สวย โอเค ตายหมด เทลยังไง ดึง สวย เอาดี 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 ป้อมกลางเราน่าจะได้เนาะ ดึงมา สวย คอมโบวีล่า แคลกแคลก perfect มาก รอส่งจุ๊บไปแล้วก็เราดึงมา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอมิลี่นี่ โอ้โห เพื่อนฟาร์มแบบไม่ค่อยสนใจอะไร ฟาร์มแบบ <laughs> มัวกระโดดไปแล้ว มัวกระโดดกำแพงไปแล้ว ดึงโดน โดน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 สวย จังหวะนี้ แทงอยู่ กดล่างก่อน สร้อยรีเลือดเข้ามาแล้ว โอ้โห ยืนนิ่งๆมึงยังดึงไม่โดนเลยเพื่อน โอ้โห ตัวฉัน ตายแล้ว เอาไงดึงมา ดึงไม่ได้ดึงตัวนี้กันละกันดึงมาดูดเติมหน่อยเพื่อนโอเคถอย ไง ยังไง ไงไงตายนะโอเคจบสวยถอยดาว <laughs> อย่าดึงมา เอาละเอาดึงตัวนี้มายังไงอาเรนช่วยหน่อย เอารอดไหมรอด เอาตัวนี้ สวย เมื่อกี้เอ็นเอาเนี่ยอยู่นี่ ไงจ้าเอมิลี่เดี๋ยวรอยอนก่อนนะดึงดูดไม่รอดหรอก <laughs> โรมมิ่งอะไรวะ ตัวมันป่วนดีนะ เอาไง จะเล่นก็มาเพื่อนมาแล้ว โอเค โอ้เกมนำนี่โคตรเล่นสนุกเลยนะตัวนี้ ถ้าดึงแม่นๆเนี่ยน่าเล่นนะเอาไงมีดูด เอาไงพ่อปู่ ร่างทรงหลุดเหรอ โทโร่ไม่น่ารอด เอาตัวนี้ดึงโดนโดนโดนคีปสวย อืดตุ้ม
An enemy has been defeated.
มาเดี๋ยวดึงทาชิให้ ดึงโดน โดนลมอ่ะเพื่อน น่าจะจบได้
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยยังตัวนึงเทลเทลดึง เอาตายซะก่อน
Legendary.
จบแล้ว ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับเล่นได้โคตรเกรียนเลย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ ไว้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รบกวนฝากกดกระดิ่งเล็กๆให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยนะครับ ก็เจอกัน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ